องสาม
อ่ะถ่ายยัง สวัสดีครับวันนี้ก็ จะมาออกกำลังกายครับก็วันนี้เราก็จะมาเล่นบาสนะครับนู่นนู่นถ่ายนู่นเห็นไหมครับโอ้โหคนเสื้อเหลืองครับชื่อเขาเป็นผู้พันครับโอ้โห ชุดเก่งมากส่วนเสื้อแดงคนนี้ครับโอ้โหเตะเลยครับ เอาชุดหน่อยชุดหน่อย สาธิตแล้ว สาธิตครับโอ้เนี่ยดูถ่ายนั่นอ้าว
ครับ
นะดูผู้พันครับนั่นนั่นเรื่อยไปเลยนู่นอ้าวเฮ้ย ผู้พันเอาน้องเกียร์ครับน้องเกียร์น้องเกียร์
เอาเกียร์เกียร์เกียร์ลุยเลยเกียร์
เออไม่เข้าสักคนเลย เฮ้ย อะไรนี่
เฮ้ยอันตราย
เราอะไรกันนี่ เอานี่ก็ดูผมบ้างครับผมจะเข้าไหมเนี่ย
อย่ายุ่ง
หนึ่งสองสาม
ปัจจวิง
อ่าเห็นไหม
ตะมือ
เห็นไหมทำไมเจ้าของกล้องชุดลงอ่ะแปลกจริงอ่ะ ฮะ เอาดูดู
อีกรอบอีกรอบอีกรอบเมื่อวานก็พี่บันโชว์อะ
สอง
เฮ้ยเมื่อกี้
เอาดูดูดูเขาเล่นบาส
เอาใหม่เอาใหม่
ทำไม นาน
นาน
เอาน้องไปสู้มาไปพี่ถ่ายไปไปไปสักลูกเลย
เอ้ยไม่เอา
เร็วเร็ว
เอ้ยเขาตายพอ
เร็ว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 ยังไม่สามนาทีเลย
แค่ไปไหนหรอ
กองนี้เอาเร็ว เอาพอเอาเร็วเร็ว
เอ้ยอย่าแกล้งดิ
โอ้ยพอแล้ว
เอาจริงเหรอ
อ่าเร็ว
จริงไง
เอาเร็ว นาเดชน์
โอ้ยอย่าพูด อาย
นี่นี่เอาเร็วเร็วเร็วเก็บภูมิภูมิเร็วเก็บภูมิภูมิหรอเนี่ย ถ้าเข้าไอายไอายเด็กเลยนะเดชด้วย นะเดชอายเด็กเลย ลง YouTube เลยเนี่ย เอาเข้าแล้ว
เห็นป่ะเห็นป่ะ เอามามาเดี๋ยวผมถ่ายเองพี่เบย์ช่วยต่อ
ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วไม่เอาอายคน อ่าถ่ายพี่กันเลย
นานภูมิใจชนะเด็ก
อ่า
ชนะเด็กภูมิใจ
ครับ
ภูมิใจครับชนะเด็ก
ถ่ายถ่ายเจ็ดตัวนี่ก็จะเป็นการลีลาชุดบ้านครับก็ไม่เข้าก็อย่าว่าครับผมก็เล่นบ้านไม่ถึงปีนะครับ ก็ตามจริงผมจะได้เวลาตีห้า นะครับวันนี้ก็พอก่อนนี้ก็ฝนไม่ตกครับก็มาเล่นอย่างนั้นนะ ครับเอาบ้านมีมีสักลูกนะลูกเดียวเองนะ
บอกด้วยบอกด้วยนี่เวลาเท่าไหร่
เฮ้ย โอ้โหไม่มีอะไร
คุณเยี่ยมมากเกียร์
ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไร
ส่งได้ไหมมาเกียร์สุดยอดสุดยอดยอด อย่างนี้เลย โชว์โชว์โชว์ โชว์พอนะ
ไม่ครับ
เออ
เนี่ยครับนี่คือลีลาดับหนึ่งครับ
อีกแล้วอีกแล้วเดี๋ยวผู้ชมไม่ทันสังเกต
ไม่เอาแล้วครับผมเจ็บขายอมกินขา
น่าน่าสู้สู้สู้นี่ตัวเล็กตัวเล็ก
เอานี่ดูเด็กดูเด็กดูเด็ก ยอมไม่ได้ ยอมไม่ได้
ไม่เข้านี่อายเด็กเลยนะ
ต่อไป ลีลาประจำตัวที่สองผมหมุนตัวชุดครับ
จริงเหรอ
รอบเดียวแต่ว่าสองรอบมึนหัวเดี๋ยวพวกแตก ไม่เข้าแน่
อย่างน้อยให้โดนบ้างให้โดนบ้าง
ไม่ไม่ครับไม่เข้าครับผม
ภูมิใจมากแกหล่อแกหล่อ เกียร์เกียร์โชว์เบาเกียร์อย่ายุ่งดิ
น่าดูเด็กครับ อย่า นี่เยาวชนของชาติเล่นบาสเนี่ย
นะครับคุณปู่ชื่อ
คุณโปอะไร
ปูวันปูวันเออปูวัน
ผู้พัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่
เรียกแค่หนูหนูฮะ
ปูวันครับโชว์ใหม่ครับโชว์ใหม่ครับ
เออ เดี๋ยวเผื่ออาจารย์เอาอาชีวะทำ
นี่
กี่นาทีนะกี่นาที เอาจะ
ก็ยังต่ำสิบห้านาที
เอาลูกสุดท้ายผู้พันเดี๋ยวพี่ชาพี่ชาโดโชโช โอ้ย
อยากอยากอยาก
เอาสำหรับ ในการที่ในการที่ อะไรต้องพูดผิด ต้องบอกว่า จบ
ไป
จบในการ
เดี๋ยวเกียร์โชว์เกียร์โชว์เกียร์โชว์ดิเกียร์โชว์ดิ
รายการจบแล้ว ก็มี พออย่าเขาคนดูเขาปวดหัว นั่นมันมึนหัวเลยนั่นน่ะ เอาเร็วๆก็ สาธิตในการเล่นออกกำลังกายของผมเอ้ยออกการออกกำลังกายของผมนะครับ นะ แล้วณสนามกีฬากลางจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับก็ขอบคุณครับปิดพอแล้วพอปิดปิดที่เดิม ปิด
ที่ตรงไหน
ปิดกับ